การก่อตั้งบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน มีรากฐานประวัติศาสตร์อันยาวนาน ของสององค์กรด้านกิจการโทรคมนาคมของประเทศ คือบริษัท TOT จำกัดมหาชน และบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน ซึ่งทั้งสองหน่วยงานเป็นรัฐวิสาหกิจประเภทสื่อสารโทรคมนาคม ในสังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ทำหน้าที่ให้บริการสื่อสารโทรคมนาคมทุกประเภท ทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ มีหน้าที่ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคม ผ่านบริการต่างๆ ทั้งทางสายและไร้สาย และบริการบนโครงข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ บริษัท TOT จำกัดมหาชน ถือกำเนิดจากกิจการโทรศัพท์แห่งชาติของไทย ดำเนินกิจการเกี่ยวกับโทรศัพท์และการสื่อสาร แปรรูปมาจากองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2497 บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน แปรรูปจากการสื่อสารแห่งประเทศไทย หรือกสท ก่อตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการสื่อสารแห่งประเทศไทย พุทธศักราช 2519 ดำเนินธุรกิจด้านสื่อสารโทรคมนาคม ทั้งภายในและระหว่างประเทศ เมื่อการรวมบริษัทสื่อสารโทรคมนาคมรัฐวิสาหกิจ2แห่งของประเทศเกิดขึ้น ภายใต้ชื่อบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน จะเป็นหน่วยงานหลักในการผลักดันนโยบายดิจิทัลของประเทศ มีการพัฒนาและขยายบริการโครงสร้างพื้นฐาน ด้วยสถานะความเป็นกลางของภาครัฐ มีการเพิ่มขยายธุรกิจบริการและรักษาฐานลูกค้า ซึ่งจะเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวได้ ภายหลังการควบรวมกิจการเป็นบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน จะมีมูลค่าทรัพย์สินและทรัพยากรโครงข่ายที่เพียบพร้อมนำไปต่อยอด ประกอบด้วย เสาโทรคมนาคมกว่า 25,000 ต้นทั่วประเทศ เคเบิลใต้น้ำระหว่างประเทศ 9 ระบบ 14 ป๊อป เชื่อมต่อไปยังทุกทวีปในโลก คลื่นความถี่หลักในการให้บริการ 6 ย่าน ปริมาณรวม 600 เมกะเฮิรตซ์ ท่อร้อยสายใต้ดิน ระยะทางกว่า 4,600 กิโลเมตรทั่วประเทศ สายใยแก้วนำแสงกว่า 4 ล้านคอกิโลเมตร Data Center 13 แห่งในทุกภูมิภาคของประเทศ ระบบโทรศัพท์ระหว่างประเทศที่เข้าถึงได้จากทุกเลขหมายในโลก ทั้งนี้เป้าหมายความยั่งยืนของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ NT จะเติบโตและก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง ประกอบด้วยปัจจัย2ส่วนที่สำคัญ ได้แก่ โอกาสแผนธุรกิจ 5 กลุ่มธุรกิจของ NT 1. กลุ่มธุรกิจ Hard Infra 2. กลุ่มธุรกิจ International 3. กลุ่มธุรกิจ FBB 4. กลุ่มธุรกิจ Mobile 5. กลุ่มธุรกิจดิจิทัล และปัจจัยที่ 2 คือแรงขับเคลื่อนของบุคลากรกว่า 18,000 คน ที่จะร่วมกันสร้างสรรค์ และสร้างโอกาสทางธุรกิจ ท่ามกลางความท้าทาย ภายใต้การแข่งขันของตลาดโทรคมนาคม มุ่งสู่เป้าหมายเพื่อความยั่งยืนในอนาคต นับแต่นี้ต่อไป บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน จะเป็นบริษัทชั้นนำที่ให้บริการสื่อสารด้านโทรคมนาคมของประเทศ ที่สร้างความแข็งแกร่ง มีศักยภาพ พร้อมให้บริการโครงสร้างพื้นฐานที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ รองรับต่อการดำเนินธุรกิจ เศรษฐกิจ และสังคมไทยในยุคดิจิทัล 4.0 อย่างภาคภูมิ